สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะฮะที่ชมรายการนี้ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเฮฮาก่อนนอนนะครับพบกับผมปีเตอร์นิ่มครับและวันนี้ขอแนะนำคู่หูคนใหม่ของผมนะครับคุณนิกกี้นุ่มครับผมนิ่มเขานุ่ม
ครับผม
นุ่ม นิ่มน้องน้อยนอนนิ่งนิ่งหนุ่มหนุ่มนึกหนุ่งหนิงนอนนิ่งนิ่งณนวลน้อง หนาวนี้น้ำเนตรนองนวลน้องนายแหนงหนี นิ่ม นุ่ม หน้านวลนักนักนวลหน้า นิกกี้นุ่มนะครับเป็นคู่หูคนใหม่นะครับจะมาทำให้ท่านมีความสุขกันนะครับในยามค่ำคืนของ ทุกๆวันนะฮะที่มีรายการลูกทุ่งหมายเลขหนึ่งและวันนี้พบกับเราก่อนนะครับเราก็อยากทำให้ท่านมีความสุขวันนี้เรามีอุปกรณ์ชนิดหนึ่งนะครับเป็นเขาเรียกว่าอุปกรณ์การสร้างความฮา นี่ครับ อาจจะมีเสียงดังหน่อยแต่ว่ามันไม่เจ็บนะครับนี่มันยืดหยุ่นได้ มันเหมือนอะไรนะไอ้สมัยก่อนเนี่ยแอคคอเดียนแอคคอเดียนนะฮะ ไม่เชื่อทดลองได้นะครับนี่ครับ ไม่เจ็บครับไม่เจ็บนี่ครับไม่เจ็บครับไม่เจ็บไม่มีเจ็บครับเพราะมันยืดหยุ่นได้นะฮะ เออคุณนิกกี้เรามาเล่นอะไรที่มันสนุกสนุกกันไหม ครับผมเออฉันอยากจะทราบว่าแมลงอะไรเอ่ย ที่บินช้าที่สุดแมลงอะไรที่บินช้าที่สุด อ๋อ แมลงหวีครับแมลงหวี ไม่ใช่ ไม่ใช่แมลงหวี แล้วแมลงอะไรครับ แมลงที่บินช้าที่สุดก็คือต่อครับต่อบินช้าที่สุด ต่ออะไรบินช้าที่สุดครับอ้าวไม่เคยได้ยินนิทานเหรอที่เขาว่าสิบปีต่อมากว่าจะมาแต่ละตัวสิบปีอ่ะ โอ้โหเนี่ยนี่เอง มีเหตุผล เออแล้วแกว่าสัตว์อะไรเอ่ย ตายแล้วไม่เน่าไม่เปื่อยอ่าสัตว์อะไรตายแล้วไม่เน่าไม่เปื่อย ตายแล้วสัตว์สตาฟครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่สัตว์สตาฟ แล้วสัตว์อะไรที่ไม่เน่าไม่เปื่อยผึ้ง อ้าว มันเป็นผึ้งยังไงครับ ผึ้งมันจะไม่เน่าไม่เปื่อยได้ยังไงผึ้งตาย ผึ้งตายหยอกตัวก็จะเน่าจะเปื่อยได้ยังไงล่ะคุณ นิกกี้ คุณนิกกี้อยากจะทราบว่า ซุปอะไรห่อไข่ได้สองใบอ่าซุปอะไรครับซุปอะไรห่อไข่ได้สองใบ อ๋อ ซุปไก่ มีไข่ซุปไก่แน่นอน ไม่ใช่ ไม่ใช่ซุปไก่แล้วซุปอะไรครับ ซุปเปอร์แมน ผมทายมั่งผมทายมั่ง นี่ผมก็มีผมก็มีเหมือนกัน อุปกรณ์สร้างความฮาผมก็มีเหมือนกัน อะไรเอ่ย ข้างล่างก็มีขน ข้างบนก็มีขน ตอนดึกๆสัปดนเอาขนต่อขนมาชนกันอะไรเอ่ยอ่า โอ้โห มุกนี้ล้าวฉานมากรับไม่ได้เปิ้ลรับไม่ได้ โอ้โห เอาอะไรมาเล่นก็ไม่รู้ไม่เอาอะ หยาบคาย นี่ออกทีวีนะ ข้างบนมีขนขนว้ายน่าเกลียดโอ้ไม่หยาบไม่สัปดนครับอันนี้คำตอบบริสุทธิ์มากครับ ยอม ขนตาไงครับขนตาข้างบนมีขนไหม ข้างล่างมีขนไหม เวลาดึกดึก คุณไม่ง่วงเหรอเวลาคุณหลับ ขนต่อขนมาชนกันไหมอ่า ท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ก่อนจากกัน ก็ขอให้ท่านมีความสุขขอให้ท่านหลับนอนอย่างสบายอย่าได้มีอันตรายมาแผ่วพานนะครับขอให้ท่านเฮงเฮง รวยรวย ทุกท่านนะครับที่ชมรายการนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราสองคนขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับสวัสดีครับ